จะมันจะเข้ามาแวบหนึ่งวูบหนึ่งอะเนาะ ในสมองเรา คำว่า ถอยดีมากอะนะ แต่พอมาถึงจุดนี้ พอมาคิดถึงพี่ๆน้องๆให้กำลังใจมาตลอดเนาะ ทั้งที่เอ่อ จิตภาก็ไม่ได้เก่งด้านหนังสือ หรือไม่ได้เก่งเอ่อ สร้างคอนเทนต์โน้นนี้เหมือน บ้านอื่นเขา แต่พี่ๆน้องๆก็ ให้จับจับมือมาตลอด ไม่ทอดทิ้ง นี่แหละก็เลย ใจสู้เสียอย่าง ฮึดสู้ <laughs> จะเลย โอ้ เอา เดี๋ยวหันมาอ่านคอมเมนต์อีกจักหน่อยก่อน <laughs> หันมาอ่านคอม เมนต์อีหยังล่ะ ตะกี้คือบ่มีเสียง เอฟ ซี อยู่ๆก็มีเนาะ ผู้ใดมาแอบเปิดของข่อยวะ เอ้านั่นเห็นบ่ ป๊าดแสดงว่า อีหยังไปถึกเมื่อกี้ล่ะ มีดบ่ บ่เป็นหยังเสียงเจ้าของดอก เพียงเบิ่งว่าบ่ได้ลดอันนี้ซื่อ แม่น้องเลสวัสดีค่ะ แม่จิกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แม่ไก่ แก้วน้ำสองแก้ว แก้วน้ำให้แก้วนมเหรอเนี่ย เอาแก้วหยังกัน จิตภาก็กินเบิดแล้วนะเนาะ บ่ว่าน้ำว่านุ่มละ ขอบคุณขอบคุณค่ะแม่ไก่ขา น้องเอ็น ทักน้องเลสวัสดีค่ะ น้องเอ็นจะถอยได้ไง สนุกมา สนุกกันมา สองคนกับ เอ็น ตาไป <laughs> เออเมนเมน ใช่ <laughs> นี่แหละก็พี่จีก็คิดถึงจุดนี้แหละ ทั้งน้องแอนทั้งเอ่อเพื่อนเพื่อนพี่พี่ แม่แม่ทุกท่านเลยเนาะ ถอยไม่ได้หรอก สู้กันไปเนาะ <laughs> น้องแอนบอกว่าตาตาเป็น เป็นหมีแพนด้า เลยนะกว่าจะผ่านมาได้ กันพี่จิ เนี่ยน้องแอนเนี่ย น้องแอนพลเก้าเนี่ยช่วยเหลือพี่จิทุกสิ่งทุกอย่างเลยมากมาย ทั้งหาคลิปถ่ายคลิปวิดีโอ ทั้งภาพ นิ่งทั้ง วิดีโอมาช่วย ทั้ง ร้องเพลง อัด เสียงส่งมาให้ ทุกอย่าง ตอนนั้นนะเนาะ ตอนเออ เก็บเวลากันอยู่ ทั้งนอนดึก ช่วยตลอดเลยไม่ทิ้งพี่จิ พี่จิก็ ไม่มีอะไรเนาะนอกจาก คำว่า กราบขอบคุณเป็นอย่างสูง สำหรับน้ำใจอันดีงาม ของน้องเอ็น และของพี่ๆเพื่อนๆ ทุกท่านด้วยเด้อ ทุกท่านทุกคนนั่นแหละ แต่มันมันมันก็พูดเปิดอกเนาะมันมันก็บางครั้งมันก็ เดี๋ยวก็เป็นโน่นเป็นนี่บางทีเนาะ เดี๋ยวก็ไม่สบายเดี๋ยวก็ปวดตาเดี๋ยวก็เวียนหัวคลื่นไส้อะไรแบบนี้ มันก็เกิดความท้อแท้ลูกเต้าต่อว่ามั่งอะไรมั่ง นั่นแหละ แต่ก็ได้แป๊บเดียวได้แต่คิดหรอกไม่ข้ามไม่ข้ามคืนไม่ข้ามวันหรอก <laughs> เช้ามาขึ้นขึ้นอะไรอย่างเก่า หาหาคลิปมาลงอย่างเก่าเลย พอคิดถึงจุดเนี้ยเนาะ ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้ พี่ๆน้องๆทุ่มเท พลัง แรงใจกำลังใจอันดีงาม กับจิตภามากมาย สู้ๆ